สวัสดีครับกับผมนายเมตไตรยโพธิสัตว์สัจจะอธิษฐานบารมี ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีเพื่อทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตรย ประจำวันอังคารที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภารัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฏฐามิ ธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิ ข้าพเจ้า นายเมตไตรยโพธิสัตว์ สัจจะอธิษฐานบารมี ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีเพื่อทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตรย ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ